สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานกั้นห้องค่ะ งานกั้นห้องประตูกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนแยกกลาง พร้อมช่องแสงติดตายด้านบนนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านลูกค้า บ้านสร้าง อยู่เพิ่มสินนี่เองค่ะ ลูกค้าต้องการกั้นห้องเพื่อจะติดตั้งแอร์ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะแบ่งเป็นแบบนี้เลยค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ สี่ เมตร ประตูจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง เมตร สี่ บาน เป็นบานฟิกซ้ายขวา การใช้งานเลื่อนแยกกลางไปแบบนี้ มีช่องแสงติดตายบนเนื่องจากความสูง สาม เมตรนะคะ ประตูก็จะไม่สูงเกินไป เพราะว่าเราซอยช่องแสงติดตายบน แยกกลางไปแบบนี้เลยนะคะ กว้างๆแบบนี้ ลูกค้าสามารถยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆได้เลย เปิดกลางไปแบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงแน่นๆแบบนี้ อลูมิเนียมเป็นอบขาว กระจกเป็นกระจกเขียว ห้า มิลนะคะ โปร่งแสงแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราอยู่ข้างใน มองออกไปนอกบ้าน ไม่แยงลูกตาเรามากนะคะ ใช้งานได้โปร่งตา สบายๆแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลยค่ะ ด้านนอกจะมีกุญแจล็อกให้สองดอก ด้านในจะมีจับล็อกกดขึ้นกดลงนะคะ แข็งแรงไปแบบนี้ ลูกค้าท่านใดมองหางานกั้นห้องประตูกระจกอลูมิเนียม ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานกั้นห้องกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนแยกกลาง พร้อมช่องแสงติดตายด้านบน ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ